กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดแต่ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ test นะฮะของ จีนนะเนาะใครจะต้องการเติมเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมอ่าเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะตอนนี้ก็กระแสนิยมก็ Summoner War Chronicle นะก็ถูกมากๆเลยแพ็ค สามพันเจ็ดร้อย ก็เหลือลดไป เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะเหลือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะก็ต้องการเติมแพ็คไหนก็บอกพี่เขาด้วยนะว่าเอ้ยพี่มันมีแพ็ค อ่า แพ็คเด้งด้วยนะอะไรก็มันมีเวลาจำกัดเนาะเขาจะได้รู้นะก็ทักไปที่เพจจะมีแอดมินบริการนะแล้วก็เกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดเลยนะฮะยังไงก็ไปดูที่หน้าเพจได้ครับถามเพจได้ว่ามีแพ็คอะไรบ้างนะครับผมเนาะต้องต้องเติมอ่าเติมอะไรก็ แพ็คแพ็คให้พี่เขาดูปรึกษาดูนะว่ารวมๆแล้วลดเท่าไหร่ยังไงเนาะยังไงก็เจอ อ่า เจอกันกับเกม Summoner War ถ้าใครอยากต้องการเติมเกมเนาะสำหรับโอ Top Up นะฮะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมทดสอบนะถึงวันที่สามสิบนะฮะก็เป็นเกมที่เหมือน อาร์ พี จี Turn Based Open World เนาะ เออนะฮะผจญภัยในโลกต่างๆนะฮะก็ถือว่าเป็นงานดีนะ ซึ่งใครจะโหลดเล่นนะก็ สมัครตามที่เขาให้สมัครเนาะให้ใช้ คิว คิว ก็ คิว คิว อ่ะ หรือใช้อะไรก็ตามตามที่เขาบอกอ่ะ แต่ว่าลิงก์ที่สมัครก็ จะมีสีเหลืองภาษาจีนฝั่งซ้ายก็คือตกลงเนาะ เออเข้าสมัครก็เข้าไปก็จะมีทั้งสแกนโทรศัพท์กับ พี ซี นะฮะ โหลดใน พี ซี ได้ก็จะมีสเปคขั้นต่ำให้ดูนะผมก็ ไปดูที่ลิงก์ได้อยากเล่นเนาะทดสอบ ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเนาะถึงวันที่สามสิบนะครับผม อ่ามาดูทางตัว gameplay ก่อนนะฮะ เพิ่งตื่นนะครับพูดผิดพูดถูก เออนอนดูบอลดึกไปหน่อยเมื่อคืน ทีมชาติไทย เละเลย ทรงอย่างดี แต่โกแม่งรั่วเฉยเลย โอ้สุดยอดนะแขก แต่ชุดเล็กก็ชนะนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนให้ทดสอบนะก็วิ่ง ทำ quest นะฮะเสร็จปุ๊บ ต่อสู้ก็จะเป็น turn-based นะครับผม เห็น map ซ้ายมือไหม Open World ไปเลยนะจ๊ะ จะมี quest เนี่ยโหดูอะ อย่างกว้างแต่มันทำมาดีมากเลยนะ เนี่ยดูดิ สีสัน สดใส น้องๆ ที โอ เอฟ เกนชิน อันนี้เมืองใต้บาดาลนะฮะ วันนี้ร้อนร้อนเนี่ย stream ไม่ได้ครับผม อัดคลิปได้อย่างเดียว อ่าทีนี้ตัดฉากต่อสู้แล้วนะผม อ่า เพิ่งตื่นนะพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วย นี่ฮะก็มาเจอกับความอลังการของ Monster Graphic ใครจะสมัครให้ได้ก็ทำตามที่เขาบอกนะแต่ว่าต้องแปลภาษาหน่อยนะ สมัครก็ ถ้ามี คิว คิว ก็ง่ายอยู่ แต่ไม่รู้แม่งใช้ คิว คิว หรือเปล่านะผมก็ เห็นแล้วผมไม่อยากสมัครเลย ผมเอา gameplay มาให้ดูดีกว่า เพราะถ้าผมจะโหลดผมต้องโหลดในคอมเนี่ยแม่งแปดจิกกว่า แต่ถ้าเขาลิงก์ไปผมลองเข้าแล้วฝั่งซ้ายสมัครก่อน แล้วก็กดโหลดไปตามตามที่เขาบอกนะฮะ ใครสมัครไม่ได้ก็ดู gameplay ไปก่อนแล้วกัน พี พี ที ก็ น่าจะเข้าจีนเร็วๆนี้ แล้วเราก็รอไต้หวันนะครับผม เกมนี้น่าจับตามองมากนะผมว่ามัน อลังการอยู่ผมว่า เนี่ยครับฉากต่อสู้ต่อสู้นะฮะ อันนี้เราอยู่ใต้ใต้บาดาลนะเนี่ย ดูดิ สกง skill โห เดี๋ยวนี้เกมแม่งล้ำว่ะ ดูดิ มันสุดเกิน สุดเกินจะบรรยาย ก็เกมทุกเกมครับใครจะเติมกับ OTOPUP ได้หมดนะฮะก็หรือว่า ไปดูนะที่เพจเราก็ได้ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรเกมอะไรมาบ้าง ของเพจแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใน stream ก็ปักหมุดนะฮะ ส่วนถ้าเป็นคลิปก็อยู่ใต้คลิปเลยครับผม กดไปดูว่าวันนี้มีอะไรเพจเรามีอะไรบ้างโปรโมชั่นพิเศษอะไรนะฮะ กิจกรรมร่วมบ้างอะไรบ้างนะฮะแจกอะไรบ้างนะฮะ ไปร่วมพูดคุยได้ที่เพจได้เลยครับผมเนาะ มีทุกวันอะโปรโมชั่นอะผมไปดูอะ ว้าว ถ้าเกมนี้มันเข้าไทยเร็วเนี่ยคือจ้าบเลยนะ สมัยนี้อะไรก็เป็นไปได้เนาะ แบบเอ้ยอยู่ store นอกเสร็จปุ๊บ แป๊บๆเข้า store ไทยเพราะว่า มีคนนำเข้าอะไรเงี้ยเนาะ ลิขสิทธิ์ไม่แพงก็จัดได้นะ มันก็เข้าได้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นลิขสิทธิ์เอ่อ การ์ตูนหรือเปล่าไม่ค่อยได้ตามด้วย ถ้าเป็นพวกการ์ตูนแล้วแม่งชอบแพงนะ ตายแล้วฟินิกซ์ ก็มีตัวใหม่มาช่วยนะ ผมว่านะมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ open world แต่ว่าต่อสู้เป็น turn based อย่างเงี้ย ภาพสวย เหมือนแบบล้ำๆหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ตัดฉากมาเป็น ทุ่งหญ้าเนาะแต่ว่าอันนี้มันแบบดูอะ มันไม่เนียนกริบเท่าไหร่นะ เนาะ เดี๋ยวผมว่าเปิดจริงน่าจะพัฒนากว่านี้ อันนี้แค่ทดสอบนะ ใครอยากทดสอบก็ถึงวันที่สามสิบนะ หาวิธี <laughs> หาวิธีเข้าเกมมาเองนะ ตอนแรกผมจะโหลดแล้วโอ้โห พื้นที่ยิ่งน้อยอยู่ คอมยิ่งเหลือน้อยอยู่ โหลดหลายเกมจัดเนี่ย ถ้าคอมก็ประมาณแปดจิกกว่าถ้ามือถือก็ไม่แน่ใจนะมันจะมีบอกอยู่มั้ง มือถือมันให้สแกนด้วยนะ ก็น่าเล่นน่ะนะฮะ Open World ส่ง quest ก็ไม่น่ายากอะผมเพราะว่า ถ้าเปิดจริงแล้วโอ้โหภาพอย่างนี้ก็เอาอะ ภาษาจีนก็ไม่ได้ยากหรอกนะวิ่ง quest ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถึงเวลาก็ต่อสู้อะไรเงี้ยนะ ก็ถ้าไม่นั่นก็เนี่ยพอกด quest มันจะมี quest อยู่ว่าไปตรงไหนอะไรมันง่ายอยู่ตัวเนี้ย ถ้าติดตรงไหนนิดหน่อยก็แปลเอา สู้ นี่ฮะ อ้าว <laughs> อ๋อนี่มันทำ quest เนาะ ก็ gameplay ให้ดูกันว่ามีเกมใหม่นะฮะ ซี พี ที ก็ <laughs> อยากโหลดก็ลิงก์ใต้คลิปนั่นแหละครับ ทั้ง iOS ก็น่าจะจีนเหมือนกันนะฮะ พี ซี ก็มีนะ ลิงก์อันเดียวกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเอ่อเอามายั่วน้ำลายกันก็ใครอยากทดสอบก็ หาทางเข้ากันเอาเองนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับฝากร้านเติมเกมท็อปอัพด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับผม